สวนมาแล้วสวนแล้ว สวนแล้วสวนแล้ว หาแล้วหาแล้วหาแล้ว ไม่ใจไม่ใจไม่ใจกันนี่รถวิม
รถบีม
ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ
ไป ไป ไป
โอ้
ไปขับรถกันนะ
ใช่ละโอ้ ไปประกบซีไอ ไปตามซีไอเลย ซี ไอ ซี ไอ เอาของเอาอะไรไป รอที่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง พี่เด่นพี่เด่นเอาซี อ่า ซี ไอ พร้อมมอไซค์ไปที่ศูนย์หนึ่งเปลี่ยน
เดี๋ยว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 
เออมันชะลอมันชะลอ
เบิดเบิดถ่ายไหนเนี่ย
ตั้งเกียร์รถอย่างเดียว
ตั้งตั้งดีที่โบกรถเดี๋ยวต้อง นี่หลังจากที่
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ถ่ายจากโน่นมาเบิร์ดถ่ายจากเออถ่ายนี่
ใส่ก็เบรกมือ
save นะ save นะแบ่งกำลังเอาไว้นะ โอเคนะ มีกี่มัดเอามากี่มัด มัดกว่านะ เอาเอามาเนี่ยลองโยกมาไปก่อนนะ เราชื่ออะไร เอนะเอชื่อจริง ชนะอุ่นใจนะ มีปืนไหมไม่มีนะมีมีแต่ยานะ โอเคชนะอุ่นใจนะ เนี่ยกูชอบอย่างเงี้ยนะ เนี่ย
ตั้งหัวป้องงมือคือนักหลัก
แตกแล้วดิ
เป็นถุงหน่อยกันมั้งครับ
ไม่เป็นไรไม่นับเออแค่นี้ เนี่ยกูชอบอย่างเงี้ยนะ
ถ้าหัวป้องงเหมือเฮ้ยนักล่ะ
ยาแตกครับ
ยายแตกเนี่ย
แตกไปดิ
เป็นถุงย่อยครับครับ
ถุงหน่อย
ไม่เป็นไรไม่นับเออแค่นี้
เออ โอเค โย
กองน้ำอ่ะ